สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ในโลกของวิทยาศาสตร์ไม่มีอะไรน่าตื่นตะลึงไปกว่าการค้นพบสิ่งมีชีวิตที่เชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปนานแล้ว และหนึ่งในกรณีที่โด่งดังที่สุดก็คือ Coelacanth ปลาลึกลับที่ปรากฏตัวอีกครั้งในศตวรรษที่ ยี่สิบ ราวกับหลุดมาจากยุคไดโนเสาร์ ทั้งที่โลกเชื่อว่ามันหายสาบสูญไปกว่า หกสิบหก ล้านปีแล้ว ย้อนกลับไปในปีคศหนึ่งเก้าสามแปด ชายฝั่งของแอฟริกาใต้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวน่าอัศจรรย์นี้ เมื่อมาจอรีโคเทเน่ลาติเมอร์ ภัณฑารักษ์สาวของพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในเมืองอีสต์ลอนดอน ตรวจสอบปลาประหลาดที่ถูกจับได้โดยชาวประมงท้องถิ่น เธอสังเกตเห็นบางสิ่งที่แปลกประหลาด รูปร่างของปลานั้นแตกต่างจากสิ่งที่เธอเคยเห็น หนังเป็นเกล็ดแข็ง หางสามแฉก และที่สำคัญคือ ครีบที่เหมือนแขนขาของสัตว์บกอย่างน่าทึ่ง เธอได้ส่งตัวอย่างนี้ไปยังนักชีววิทยา เจมส์ เลนาร์ด ไบรลีย์ สมิธ ผู้ยืนยันในเวลาต่อมาว่านี่คือสิ่งมีชีวิตที่โลกเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ปลายยุคครีเทเชียส นับแต่นั้นมา Coelacanth กลายเป็นดั่งสิ่งมีชีวิตจากนรกกลับมาในสายตาของสื่อโลก บางสำนักข่าวถึงกับพาดหัวว่าปลาแห่งไดโนเสาร์กลับมาแล้ว มันเป็นมากกว่าการค้นพบสัตว์แปลก แต่มันคือการพบซากอดีตที่ยังมีชีวิตหายใจอยู่ ชื่อ Coelacanth นั้นมาจากภาษากรีก โคยลอส กลวง และอากันตา หนาม ซึ่งหมายถึงกระดูกสันหลังที่กลวงของมัน ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของปลากลุ่มนี้ในบันทึกซากดึกดำบรรพ์ ก่อนการค้นพบในปี หนึ่งเก้าสามแปด โลกวิทยาศาสตร์รู้จัก Coelacanth เฉพาะจากฟอสซิลเท่านั้น โดยเฉพาะในยุคดีโวเนียนจนถึงปลายยุคครีเทเชียส ไม่มีใครคาดคิดว่าปลาโบราณชนิดนี้จะยังหลงเหลืออยู่ในโลกปัจจุบัน ที่สำคัญยิ่งกว่าคือ รูปร่างของมันแทบไม่เปลี่ยนแปลงจากฟอสซิลในยุคโบราณเลยแม้แต่น้อย จึงทำให้ Coelacanth ถูกขนานนามว่า ฟอสซิลมีชีวิต หรือ living fossil อย่างเป็นทางการ สิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างคือ การค้นพบ Coelacanth สายพันธุ์ที่ สอง ในปี สองพันเก้า ในทะเลอินโดนีเซีย ซึ่งบ่งชี้ว่าปลาชนิดนี้อาจยังซ่อนตัวอยู่ตามชายฝั่งลึกทั่วโลก โดยที่เรายังไม่รู้ การปรากฏตัวของ Coelacanth ไม่เพียงแต่ท้าทายทฤษฎีทางวิวัฒนาการหลายข้อ แต่ยังจุดประกายความหงใหม่ ว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตโบราณชนิดอื่น ๆ ที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกยุคใหม่ โดยหลบซ่อนอยู่ใต้ความลึกของมหาสมุทรหรือในถิ่นทุรกันดารที่มนุษย์ยังเข้าไม่ถึง และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานปลาที่ควรจะสูญพันธุ์ แต่กลับว่ายอยู่เงียบๆใต้ท้องทะเลมืดมิด รอวันที่โลกจะพบเจอมันอีกครั้ง เมื่อมองเผินๆ Coelacanth อาจดูเหมือนปลาธรรมดาทั่วไปในสายตาของคนทั่วไป แต่หากเจาะลึกลงไปในโครงสร้างร่างกาย จะพบว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตโบราณนี้ เก็บงำเบาะแสล้ำค่า เกี่ยวกับวิวัฒนาการของสัตว์มานานนับร้อยล้านปี เริ่มจากลักษณะภายนอก Coelacanth มีลำตัวยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร หนักได้ถึง เก้าสิบ กิโลกรัม เกล็ดของมันหนา แข็ง และเป็นแบบ cosmoid scale ซึ่งพบได้เฉพาะในปลายุคโบราณเท่านั้น เกล็ดลักษณะนี้ไม่เพียงช่วยป้องกันนักล่า แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่รอดพ้นจากยุคแห่งการล่มสลายของไดโนเสาร์มาได้อย่างน่าประหลาดใจ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดใน Coelacanth คงหนีไม่พ้นครีบคู่ที่คล้ายขาหน้าและขาหลังของสัตว์บก มันมีครีบแบบ lobe-finned หรือที่เรียกว่าครีบเนื้อ ซึ่งมีโครงสร้างภายในที่คล้ายกระดูกแขนขาในสัตว์สี่เท้า เทตราพอด การค้นพบนี้เคยทำให้หลายคนเข้าใจว่า Coelacanth อาจเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษของสัตว์บกทั้งหมด แม้ว่าในปัจจุบันความเชื่อที่ได้รับการยอมรับมากกว่า จะตกไปอยู่ที่ปลากลุ่มทิกตาลิกก็ตาม นอกจากนี้ Coelacanth ยังมีสมองที่เล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดกะโหลก โดยเนื้อสมองจริงๆ กินพื้นที่ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ของโพรงสมองทั้งหมด พื้นที่เหลือเต็มไปด้วยของเหลว คล้ายสมองดั้งเดิมของสัตว์โบราณ ซึ่งแสดงถึงการไม่พัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงมากนักในสายวิวัฒนาการ อีกสิ่งหนึ่งที่สร้างความประหลาดใจให้แก่นักวิทยาศาสตร์คือ โนโทคอร์ด หรือแกนกลางลำตัวที่ยังหลงเหลืออยู่ใน Coelacanth ซึ่งในสัตว์มีกระดูกสันหลังทั่วไป จะถูกแทนที่ด้วยกระดูกสันหลังเต็มตัว แต่ Coelacanth ยังคงรักษาโครงสร้างยุคดึกดำบรรพ์นั้นไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ระบบเลือดของ Coelacanth ยังมีลักษณะเฉพาะที่สามารถทนต่อแรงดันของน้ำลึกระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย เมตรได้เป็นอย่างดี โดยมันมีปอดแบบดึกดำบรรพ์ที่เสื่อมสภาพลงเหลือเพียงอวัยวะขนาดเล็กที่ไม่ทำงาน คล้ายกับปอดแรกเริ่มของบรรพบุรุษปลาในยุคโบราณ หนึ่งในความลึกลับคือ เหตุใด Coelacanth จึงรอดพ้นจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ล้างเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์และสัตว์ทะเลอีกมากมายในยุคคริเทเชียสได้ คำตอบที่น่าสนใจอาจอยู่ที่ถิ่นอาศัยของมัน ทะเลลึกที่มืดมิด เงียบสงบ และเปลี่ยนแปลงช้ามาก Coelacanth อยู่ในระบบนิเวศที่ไม่มีการแข่งขันรุนแรง ไม่มีภัยคุกคามจากมนุษย์ และไม่มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่ฉับพลัน จึงเหมือนหลบซ่อนอยู่ในห้องนิรภัยของธรรมชาติ โดยรวมแล้ว ร่างกายของ Coelacanth คือบันทึกวิวัฒนาการเคลื่อนที่ มันไม่ใช่แค่สัตว์แปลก แต่เป็นกุญแจที่ไขความเข้าใจต่อจุดเปลี่ยนผ่านสำคัญ จากชีวิตในน้ำสู่ชีวิตบนบกในประวัติศาสตร์ของโลก หากโลกนี้มีหนังสือประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิต Coelacanth คงเป็นบทที่หลงลืมอยู่ในหน้าที่ขาดหายไปนานนับร้อยล้านปี ก่อนจะถูกค้นพบใหม่อีกครั้งในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ และทำให้นักบรรพชีวินวิทยาทั่วโลกต้องทบทวนภาพวิวัฒนาการที่เคยรู้จัก Coelacanth เป็นสมาชิกของกลุ่มปลาที่มีครีบแบบ lobed finned หรือ Sarcopterygii ซึ่งรวมถึงสัตว์โบราณอย่างติ๊กทลิกและปลาปอดด้วย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า สัตว์กลุ่มนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านจากสัตว์น้ำสู่สัตว์บก ในช่วงปลายยุคเดโวเนียน ประมาณ สามร้อยหกสิบ ล้านปีก่อน แต่สิ่งที่แปลกคือ ในขณะที่ญาติใกล้ชิดบางกลุ่ม เริ่มปรับตัวขึ้นมาบนบก พัฒนาเป็นสัตว์สี่เท้า หรือ tetrapods และวิวัฒนาต่อมาเป็นสัตว์บก สัตว์เลื้อยคลาน ไปจนถึงมนุษย์ Coelacanth กลับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเลย ราวกับมันเลือกที่จะหยุดเวลา และหลีกเลี่ยงเส้นทางวิวัฒนาการอันยุ่งเหยิงของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ซากฟอสซิลของ Coelacanth ปรากฏครั้งแรกในชั้นหินยุคเดโวเนียน และยังคงพบได้ในยุคถัดมาอย่างคาร์บอนิเฟอรัส เพอร์เมียน จูราสสิก และคริเทเชียส โดยเฉพาะช่วงยุคคริเทเชียส ฟอสซิล Coelacanth มีการแพร่กระจายกว้างทั้งในแอฟริกา เอเชีย และยุโรป บางสายพันธุ์ในอดีตอาจมีความยาวมากกว่า สี่ เมตร ซึ่งใหญ่กว่าพันธุ์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันหลายเท่า การค้นพบที่น่าทึ่งที่สุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เมื่อมาจอรี คอติเน่ ลาติเมอร์ ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในแอฟริกาใต้ ได้พบปลาประหลาดที่ติดมากับเรือประมงแถบชายฝั่งมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ มันมีรูปร่างที่ไม่ตรงกับปลาสมัยใหม่ชนิดใดเลย และภายหลังถูกยืนยันโดยดร เจ แอล บี สมิธ ว่าเป็น Coelacanth สายพันธุ์ลาติเมเรียชาลุมเน่ ชนิดเดียวกันที่พบในฟอสซิลอายุ หกสิบห้า ล้านปีขึ้นไป เหตุการณ์นี้ไม่เพียงสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์ แต่ยังเปลี่ยนความเข้าใจของโลกเกี่ยวกับคำว่าสูญพันธุ์ไปตลอดกาล Coelacanth กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฝืนกฎวิวัฒนาการได้อย่างสมบูรณ์แบบ และถูกยกย่องว่าเป็น living fossil หรือฟอสซิลมีชีวิต จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็มีการค้นพบ Coelacanth สายพันธุ์ที่ สอง ชื่อ Latimeria menadoensis ที่ชายฝั่งสุลาเวสีของอินโดนีเซีย ยิ่งตอกย้ำว่าการกระจายตัวของ Coelacanth ในปัจจุบัน ยังคงหลงเหลืออยู่ในบางพื้นที่ลึกห่างไกลของโลก การอยู่รอดของ Coelacanth อาจต้องขอบคุณสภาพแวดล้อมใต้ทะเลลึกที่นิ่งสงบ ไร้การรบกวนจากภายนอก และการดำรงชีวิตแบบไม่รีบร้อนของมัน ว่ายช้า ไม่ล่าหนัก และมีอัตราการเผาผลาญพลังงานอย่างผิดปกติ สิ่งเหล่านี้อาจเป็นสูตรลับที่ทำให้มันสามารถดำรงเผ่าพันธุ์ได้ โดยไม่ต้องปรับตัวมากนักตั้งแต่ยุคของไดโนเสาร์ Coelacanth จึงไม่ใช่แค่ปลาเก่าแก่อีกชนิดหนึ่ง แต่มันคือเครื่องพิสูจน์ว่า บางครั้งการอยู่เฉย ก็อาจเป็นกลยุทธ์ในการอยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงไม่หยุดได้เช่นกัน Coelacanth ดำรงชีวิตอย่างเงียบเชียบ ในโลกใต้ทะเลลึกที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก โลกที่มืดมิด เย็นยะเยือก และกดดันอย่างรุนแรง ทั้งในความหมายทางฟิสิกส์ และความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ Coelacanth เป็นตัวแทนของความลึกลับที่ยังมีชีวิต ซึ่งแม้แต่ในยุคที่เราส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์แล้ว ก็ยังไม่อาจเข้าใจมันได้ถ่องแท้ เจ้าปลาโบราณชนิดนี้ อาศัยอยู่ที่ระดับความลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย เมตร ในบริเวณใกล้ชายฝั่งที่มีแนวผาสูงใต้น้ำ มันชอบซ่อนตัวในถ้ำใต้ทะเลระหว่างกลางวัน และจะออกมาว่ายช้าๆ ตามสันหินตอนกลางคืน เพื่อหาอาหาร พฤติกรรมนี้สอดคล้องกับสิ่งที่นักวิจัยพบผ่านกล้องวิดีโอใต้น้ำ และการติดเครื่องส่งสัญญาณวิทยุในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา ในแง่ของอาหาร Coelacanth ไม่ใช่นักล่าตัวฉกาจ แต่มันกินสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นหลัก เช่น หมึก ปลาหมึกสาย และปลาที่อาศัยอยู่ตามพื้นทะเลลึกโดยใช้วิธี ซุ่มโจมตีช้าๆ มากกว่าการล่าไล่แบบรวดเร็วเหมือนฉลาม หรือปลากระทง สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Coelacanth โดดเด่นคือ โครงสร้างครีบของมัน ครีบคู่ของ Coelacanth มีลักษณะเป็นครีบแบบมีแขนกระดูกภายใน หรือ lobe fins ซึ่งบางครั้งดูเหมือนแขนขาเล็กๆ ที่ขยับพร้อมกันราวกับกำลังเดินใต้น้ำ การเคลื่อนไหวของครีบเหล่านี้ไม่เหมือนปลาใดที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นต้นแบบของการพัฒนาขาสัตว์บกในภายหลัง อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ Coelacanth มีอวัยวะรับความดันที่ซับซ้อนมาก เพื่อให้มันสามารถดำรงชีวิตในสภาวะความดันสูง โดยไม่เกิดปัญหากับอวัยวะภายใน โดยเฉพาะระบบการแลกเปลี่ยนแก๊ส ที่ปรับให้เหมาะกับการดำรงชีวิตในน้ำลึกที่มีออกซิเจนต่ำ Coelacanth ยังเป็นปลาที่หายใจด้วยเหงือกเท่านั้น ไม่มีปอด หรือโครงสร้างเสริมใด ๆ ในการดำน้ำยาวแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยมนุษย์ เช่นวาฬ หรือแมวน้ำ แต่มันมีโนโตคอร์ดหรือแกนสันหลังแบบดึกดำบรรพ์ที่ยังคงเป็นหลอดอ่อนคล้ายวุ้น แทนกระดูกสันหลังอย่างแท้จริงอย่างสัตว์สมัยใหม่ ระบบประสาทของ Coelacanth ก็ล้ำลึกไม่แพ้กัน มันมีอวัยวะรับความรู้สึกไฟฟ้า ที่ช่วยให้ตรวจจับสิ่งมีชีวิตในสภาวะแสงน้อย หรือแทบไม่มีแสงเลยใต้ทะเลลึก ที่มันอาศัยอยู่ทำให้แม้จะว่ายช้า แต่ก็ยังสามารถระบุตำแหน่งเหยื่อ หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้อย่างแม่นยำ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นคือ ระบบการสืบพันธุ์ของ Coelacanth ซึ่งเป็นแบบวิวิปารัส หรือออกลูกเป็นตัวแทนการวางไข่แบบปลาทั่วไป ตัวเมียจะอุ้มลูกในท้องนานถึง สาม ปี ก่อนจะให้กำเนิดลูกที่มีขนาดใหญ่พอ จะเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมใต้ทะเลลึกได้ เป็นระยะเวลาการตั้งครรภ์ที่นานที่สุดในบรรดาสัตว์มีกระดูกสันหลัง ทั้งหมดที่เคยรู้จัก พฤติกรรมการอาศัยอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆ ภายในถ้ำเดียวกัน โดยไม่แสดงท่าทีแข่งขันกันรุนแรง หรือหวงถิ่นอย่างชัดเจน ยังเป็นเรื่องที่นักชีววิทยา อยากเข้าใจให้ลึกซึ้งกว่านี้ บางคนเปรียบเปรยว่า ชีวิตของ Coelacanth ช่างสงบ เยือกเย็น และแปลกแยกจากโลกของปลาอื่นอย่างสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้ทำให้ Coelacanth ไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิต ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดชนิดหนึ่งของโลก แต่ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิถีแห่งตน อย่างแท้จริงท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน แม้จะดูเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลุดมาจากนิทานหรือโลกก่อนประวัติศาสตร์ แต่ Coelacanth ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว มันมีบทบาทเฉพาะในระบบนิเวศที่มันอาศัยอยู่ แม้จะเป็นบทบาทที่แอบแฝงและไม่หวือหวา เหมือนสัตว์นักล่าหัวตาราง หรือสัตว์กลุ่มผู้บริโภคขนาดใหญ่ Coelacanth อาศัยในถ้ำหินลึก และแนวปะการังโบราณที่มีสภาพกึ่งแอ่งหินใต้ทะเล มีผาหรือโพรงลึกใกล้ชายฝั่ง เช่นในหมู่เกาะโคโมโรส หรือแนวชายฝั่งอินโดนีเซียฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นระบบนิเวศเฉพาะที่สิ่งมีชีวิตสมัยใหม่เข้าไม่ถึง หรือไม่สามารถอาศัยได้อย่างยั่งยืน ในระบบนิเวศนี้ Coelacanth ทำหน้าที่ใกล้เคียงกับนักเก็บกวาดหรือ scavenger ที่ช่วยควบคุมประชากรสัตว์น้ำขนาดเล็ก และรักษาสมดุลของสภาพแวดล้อมใต้น้ำ มันกินสัตว์จำพวกหมึก ปลาสายพันธุ์เล็กๆ หรือสัตว์ที่อ่อนแรงและตายตามพื้นทะเลลึก ซึ่งช่วยไม่ให้มีการสะสมของอินทรีย์วัตถุจนเกิดการเน่าเสีย อีกทั้ง Coelacanth ยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ในทะเลลึก เช่นฉลามบางชนิด หรือสัตว์ทะเลที่มีขนาดใหญ่พอจะไล่ล่ามัน ในช่วงที่มันว่ายออกจากถ้ำ การที่มันเคลื่อนไหวช้า และมีพฤติกรรมอาศัยในจุดเดิมนานๆ ทำให้มันเป็นเป้าหมายที่สัตว์นักล่ารู้จักดีในพื้นที่นั้น อย่างไรก็ตาม โอกาสที่มันจะถูกล่าจริง ๆ นั้นไม่บ่อยนัก ด้วยความที่มันอยู่ในพื้นที่ลึกและหลบซ่อนเก่ง ทำให้ความเสี่ยงของมันต่ำกว่าปลาทั่วไปหลายเท่า ซึ่งอาจเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้ Coelacanth รอดพ้นจากการสูญพันธุ์หลายครั้งได้ ระบบนิเวศใต้ทะเลลึกที่ Coelacanth อาศัยอยู่เอง ก็มีความเปราะบางอย่างยิ่ง การเปลี่ยนแปลงแม้เพียงเล็กน้อย เช่นอุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้น หรือสารพิษที่สะสมในแอ่งน้ำลึก อาจส่งผลกระทบทั้งแหล่งอาศัย และประชากรของมันได้อย่างรุนแรง เมื่อมีการขุดเจาะน้ำมัน หรือการทำเหมืองแร่ใต้ทะเลในบางพื้นที่ ใกล้กับแหล่งที่อยู่ของ Coelacanth นักอนุรักษ์ต่างแสดงความกังวลว่า ผู้รอดจากยุคไดโนเสาร์อาจไม่รอดจากน้ำมือมนุษย์ในยุคปัจจุบัน การปกป้องพื้นที่อาศัยของ Coelacanth จึงเป็นการปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพของโลกทั้งใบไปพร้อมกัน นอกจากนี้ การที่ Coelacanth มีความสัมพันธ์ต่ำกับสัตว์อื่นในแง่ของการพึ่งพิง กล่าวคือ มันไม่ใช่ทั้งสายพันธุ์ที่ส่งต่อพลังงานให้สัตว์อื่นจำนวนมาก เหมือนแพลงก์ตอน และไม่ใช่นักล่าที่ควบคุมสมดุลของสัตว์ชั้นล่าง แต่กลับมีบทบาทสมดุลเงียบที่ไม่เด่นชัด หากหายไปก็อาจส่งผลในแบบที่มนุษย์ประเมินไม่ออก นั่นคือสิ่งที่ทำให้ Coelacanth เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตที่โลกอาจมองข้าม แต่มีค่าต่อการคงอยู่ของระบบนิเวศโดยรวม มันไม่ใช่เพียงฟอสซิลมีชีวิต แต่มันคือส่วนหนึ่งของโลกที่ยังหมุนอยู่ และช่วยให้มันยังคงหมุนต่อไปได้ หนึ่งในเหตุการณ์ที่เขย่าวงการวิทยาศาสตร์โลกคือ การกลับมาของ Coelacanth ไม่ใช่ในหนังสือหรือพิพิธภัณฑ์ แต่เป็นของจริง ตัวเป็นๆว่ายอยู่ในตะข่ายของเรือประมงในโลกยุคโมเดิร์น เรื่องนี้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด นอกชายฝั่งเมืองอีสต์ลอนดอน ประเทศแอฟริกาใต้ เมื่อนักตกปลาคนหนึ่ง ลากอวนขึ้นมาจากทะเลลึก และพบกับสิ่งที่เขาเรียกว่า ปลาประหลาด ซึ่งมีขนาดยาวกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ลำตัวมีเกล็ดแข็งสีฟ้าหม่น ครีบเป็นแฉกคล้ายแขนขา ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ปลาประหลาดตัวนั้นถูกนำส่งไปยังพิพิธภัณฑ์ในท้องถิ่น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานการฟื้นคืนชีพของ Coelacanth เมื่อมาเจอรี่ คอเตนเนลาทิเมอร์ ภัณฑารักษาผู้มีความสนใจเรื่องสัตว์หายาก รีบติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้านปลาชื่อ เจ แอล บี Smith เขาคือคนที่ตะโกนว่า นี่มัน Coelacanth เมื่อเห็นภาพถ่าย การค้นพบนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ในระดับโลก เพราะก่อนหน้านั้น Coelacanth ถูกเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปลายยุคครีเทเชียสเมื่อกว่า หกสิบห้า ล้านปีก่อน การเจอฟอสซิลมีชีวิตตัวเป็นๆในโลกสมัยใหม่ เป็นปรากฏการณ์ที่สะเทือนวงการชีววิทยา และบรรพชีววิทยาอย่างแท้จริง ปลาตัวแรกนั้นถูกเรียกชื่อว่าลาทิเมเรีย ชาลุมเน่ ตามชื่อของภัณฑารักษ์หญิงผู้ค้นพบ และแม่น้ำที่มันถูกจับได้ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็มีการค้นพบ Coelacanth อีกชนิดหนึ่งใกล้ชายฝั่งอินโดนีเซีย ในน่านน้ำสุลาเวสี ชื่อว่าลาทิเมเรีย เมนาโดเอนซิส โดยชนิดใหม่นี้มีสีออกน้ำตาลทอง และมีลักษณะแตกต่างเล็กน้อย แต่ยังคงเป็นวงเดียวกับ Coelacanth แบบดั้งเดิม สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ Coelacanth ไม่ได้เป็นเพียงร่องรอยของอดีตเท่านั้น แต่ยังคงมีประชากรที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น นักวิทยาศาสตร์พบว่ามันมีพฤติกรรมว่ายน้ำในแนวตั้ง หลบหลีกนักล่าได้ดี มีระบบประสาทชั้นสูงที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของครีบได้แม่นยำ และสามารถอยู่ได้นานโดยไม่ต้องกินอาหารปริมาณมาก ไม่เพียงแค่สร้างความประหลาดใจทางชีววิทยาเท่านั้น แต่การค้นพบนี้ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับวงการวิจัยสัตว์ดึกดำบรรพ์ช่วยเปิดมุมมองใหม่ว่า การสูญพันธุ์ที่เราคิดว่าแน่นอน อาจยังมีข้อยกเว้นในเงามืดของธรรมชาติ หลายองค์กรจึงเร่งดำเนินการสำรวจและอนุรักษ์ Coelacanth ทันที โดยเฉพาะในเขตห้ามล่าสัตว์น้ำบริเวณหมู่เกาะโคโมรอสและอินโดนีเซีย เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์จริง ๆ รอบที่สองจากมนุษย์ สิ่งที่เคยเป็นเพียงซากหิน กลับมายืนอยู่ตรงหน้าในโลกยุคปัจจุบัน มันไม่ได้ถูกสกัดจากฟอสซิล แต่ถูกดึงขึ้นมาจากทะเล ด้วยเกล็ดที่ยังแวววาวและตาวับวาวมีชีวิต Coelacanth คือบทพิสูจน์ว่า โลกนี้ยังมีเรื่องราวที่เราไม่รู้ และบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าสาบสูญไปแล้ว อาจเพิ่งเริ่มต้นบทใหม่อีกครั้ง
การค้นพบ Coelacanth ที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่เพียงทำให้โลกตะลึง เพราะมันเหมือนปลาจากยุคไดโนเสาร์ แต่ยังทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกอยากรู้ว่า ภายในร่างกายของมันซ่อนอะไรไว้บ้าง คำตอบอยู่ในจีโนมของมัน รหัสพันธุกรรมที่เป็นดั่งห้องสมุดของวิวัฒนาการที่ไม่เคยถูกเปิดอ่านมาก่อน ในปี สองพันสิบสาม นักวิทยาศาสตร์จากหลายประเทศได้ร่วมกันถอดรหัสพันธุกรรมของ Coelacanth โดยเฉพาะสายพันธุ์ลาทิเมเรีย ชาลุมเน่ สิ่งที่ค้นพบคือ จีโนมของมันนั้นใหญ่กว่าของมนุษย์ถึงเกือบ สาม เท่า และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ มันเปลี่ยนแปลงช้ามากอย่างไม่น่าเชื่อ Coelacanth ถูกขนานนามว่าเป็นวิวัฒนาการที่หลับใหล หรือ evolutionary stasis เพราะ ดี เอ็น เอ ของมันแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย ตลอดหลายร้อยล้านปี นั่นทำให้มันกลายเป็นเหมือน time capsule ทางพันธุกรรม ที่พาเราย้อนเวลากลับไปในยุคที่สัตว์บกยังไม่มีอยู่ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างในจีโนมของ Coelacanth คือ ยีนควบคุมครีบ ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับยีนแขนขาของสัตว์มีกระดูกสันหลังบนบกอย่างน่าประหลาดใจ การวิเคราะห์นี้ทำให้นักชีววิทยาคาดการณ์ว่า Coelacanth อาจเป็นหนึ่งในบรรพบุรุษร่วมของปลาน้ำและสัตว์บก หรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นญาติใกล้ชิดของกลุ่มสัตว์ที่เริ่มขึ้นฝั่งในยุคดีโวเนียน การมีครีบแบบ lobed fins หรือครีบเป็นแฉกคล้ายแขน ขา ที่ควบคุมได้อิสระจากกัน คือกุญแจสำคัญที่ทำให้บรรพบุรุษของเราสามารถพัฒนาไปสู่การเดินได้ในภายหลัง และ Coelacanth ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ยังเก็บร่องรอยของระบบควบคุมอวัยวะแบบนั้น เอาไว้ให้ชัดเจนที่สุด นอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ยังพบยีนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโครงสร้างสมอง หลอดเลือด และระบบการมองเห็นแบบพิเศษของ Coelacanth ซึ่งช่วยให้มันอยู่รอดในสภาพแสงน้อยใต้ทะเลลึก อีกจุดที่น่าตื่นตะลึงคือ มันมีอวัยวะรับกลิ่นที่ซับซ้อนกว่าปลาทะเลทั่วไป สันนิษฐานว่าช่วยในการล่าเหยื่อในความมืด และมีโครงสร้างพิเศษคล้ายโนโตคอร์ดหรือแกนกลางของร่างกายที่เป็นจุดเริ่มต้นของกระดูกสันหลังในสัตว์บก ทั้งหมดนี้ทำให้ Coelacanth ไม่ใช่แค่ฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่มันกลายเป็นคู่มือวิวัฒนาการที่มีค่ามากที่สุดฉบับหนึ่งบนโลก คู่มือที่เล่าเรื่องราวของการแปรเปลี่ยนจากปลา สู่สัตว์บก ผ่านยีนที่แทบไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงเลย หากเราจะเข้าใจว่าเรามนุษย์มายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร บางทีต้องย้อนกลับไปถามปลาสีฟ้าตัวหนึ่ง ที่ว่ายอยู่เงียบๆใต้ทะเลลึก
ท่ามกลางทะเลลื่นลึกมืดมิด บางสิ่งยังมีชีวิตอยู่ บางสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันไม่มีอยู่แล้ว และบางสิ่งนั้นอาจบอกเล่าอดีตกว่า สี่ร้อย ล้านปีได้มากกว่าหนังสือทุกเล่มที่เรามี นั่นคือเหตุผลที่ Coelacanth ไม่ใช่แค่ปลาหายาก หรือฟอสซิลมีชีวิต แต่มันคือหลักฐานของวิวัฒนาการที่ยังว่ายวนอยู่ในโลกปัจจุบัน ความสำคัญของ Coelacanth ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างแปลกประหลาด หรือการกลับมาจากความตายของมันเท่านั้น แต่คือการที่มันเป็นช่องว่างที่เชื่อมต่ออดีตกับปัจจุบันอย่างแท้จริง หนึ่ง มันช่วยเราเข้าใจวิวัฒนาการของสัตว์มีกระดูกสันหลังบนบก การที่ Coelacanth มีโครงสร้างครีบเป็นแฉก และการควบคุมอิสระทำให้มันเป็นต้นแบบของแขนและขาในสัตว์บก มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดหายไปนาน จากการศึกษาวิธีที่ปลาเริ่มขึ้นบก มันไม่ได้เป็นบรรพบุรุษของมนุษย์ตรงๆ แต่เป็นญาติใกล้ชิดที่ยังคงคุณสมบัติสำคัญของช่วงเปลี่ยนฐานนั้นไว้ครบถ้วน สอง มันเปิดประตูสู่การศึกษา จีโนมจากอดีต ด้วยรหัสพันธุกรรมที่แทบไม่เปลี่ยนแปลงมานานนับร้อยล้านปี Coelacanth เป็นแหล่งข้อมูลทางพันธุกรรมที่เก็บความลับของยุคโบราณเอาไว้โดยสมบูรณ์ มันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจกลไกที่ทำให้สิ่งมีชีวิตบางชนิดวิวัฒนาการเร็ว บางชนิดกลับหยุดนิ่ง และบางชนิดอยู่รอดได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก
สาม มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าธรรมชาติยังมีความลับ Coelacanth สอนให้เรารู้ว่าโลกใบนี้ยังซ่อนอะไรไว้อีกมาก แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เราคิดว่าศึกษาจนจบแล้ว อาจยังมีบางตัวว่ายอยู่ในเงามืดโดยไม่มีใครสังเกต การค้นพบ Coelacanth ใต้น้ำลึกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเตือนเราว่าเรายังรู้จักโลกน้อยเกินไป สี่ มันเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่รอด ผ่านการสูญพันธุ์ใหญ่หลายครั้ง โลกร้อน โลกเย็น แรงประทะของอุกกาบาตหรือการเปลี่ยนแปลงของทวีป Coelacanth ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยร่างกายที่แทบไม่เปลี่ยนแปลงจากบรรพบุรุษของมัน มันแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่คำตอบเดียวของการอยู่รอด บางครั้ง การนิ่งและเหมาะสมแล้วก็เพียงพอ และนั่นคือเหตุผลที่ Coelacanth ไม่ใช่แค่ปลาโบราณอีกหนึ่งตัวในสารบบชีววิทยา แต่มันคือหน้าต่างสู่ประวัติศาสตร์ของโลก มันคือเสียงกระซิบจากยุคดีโวเนียน และมันคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตไม่กี่ชนิดที่สามารถพูดได้ว่า ฉันเห็นยุคของไดโนเสาร์มาแล้ว และฉันก็รอดมาได้
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ